สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับสาวไทยสาวโคราชเนาะมื้อนี้บ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้กำลังจะเตรียมตัวไป ไปเอ่อ จักลืมชื่อเลยว่าไปไสไปบ้านลูกชายคนน้อย แฟนนะคะ ก็จะเตรียมอาหารไปนำนี่อาหารเช้าที่ว่าเขามีเหลืออยู่ เฉพาะอาหารเช้าเนี่ยจ้ะเอาแบบเอาแบบง่ายๆค่ะ ไปกินง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู บริเวณบ้านแคมปิ้งนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ จ้าเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ามันจะหกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวอันนี้จะถ่ายตั้งแต่เข่าเข่าประตู เข่าเข่าประตูมา อันนี้จะเป็นประตูเขามาเขามาภายในตัวรถเด้อตัวบ้าน เขามาฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโซฟานี่ โซฟาอันใหญ่ ของหกนิดนึงจ้า เห็นปะ โซฟา ข้างบนก็จะเป็น ไอชั้น ตู้เก็บของนั่นแหละน้อยๆน้อยๆเรียงกันมา แล้วก็จะเป็นตู้เก็บแก้ว เก็บแก้วไวน์เก็บแก้วเหล้า ทีวีเก่าทีวีที่ว่าตอนซื้อ มันมีมันมีมันมีมากับแคมปิ้ง แต่ว่านี่แฟนหนูเอาเครื่องไม้มาเครื่องใหญ่มาจากบ้าน อันนั้นจะเป็นฝั่งโซฟากินข้าวจ้ะ นั่นนะ โซฟากินข้าว เห็นปะ ข้างบนก็โต๊ะไอ้ตู้คือกัน ถัดไปอีกหน่อยนึงตรงนี้จะเป็น เอาตรงนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่เขามา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ฝั่งนู้นจะเป็นประตูเห็นว่าประตูทางเข้า ซ้ายมือไอ้ขวามือจะเป็น ครัว ข้างบนก็เก็บหม้อเก็บจานเก็บถ้วยเก็บจาน ไมโครเวฟ หกนิดนึงจ้ะอันนั้นขยะ <laughs> นี่จ้ะข้างล่างก็จะเป็น ตู้เก็บของคือกันนั่นน่ะคือเก่า ตู้เก็บของ อันนี้ครัว ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ จะมีเตาเตาเตาอยู่ในซิงค์นี่แต่ว่าบ่ใส่ใส่อันนี้เตาไฟฟ้า ข้างล่างนี่ก็จะเก็บช้อนจ้ะ เก็บช้อนอันนี้จะเป็นตู้อบ อันนี้จะเป็นตู้เย็นนี่ตู้เย็นหน่อยๆเห็นปะ ตู้เย็น ถัดออกมาติดกับตู้เย็นตู้ ครัวก็จะเป็นห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องน้ำน้อยๆจ้ะห้องน้ำบ่ใหญ่สำหรับ สำหรับถ่ายเบาเฮ้ยถ่ายเบาสำหรับ ปัสสาวะนั่นแหละสำหรับเยี่ยวเออเว้าง่ายซะ สำหรับเยี่ยวคันว่าจะถ่ายหนักก็ได้แต่ว่ามันจะลำบากไอตอนตอนตอนเก็บโถไปทิ้งห้องน้ำใหญ่อะนะเขาจะมีห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำส่วนรวม เพื่อที่จะ เอาโถโถ โถใส่ที่มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยโถใส่ขี้ไตเงี้ยวเฮาน่ะ จะต้องเอาไปทิ่ม จ้ะ จะเป็นแบบนี้คือกันทุกหลังจ้ะจะบ่มีจะบ่มีการขุดขุดส้วม ขุดอิหยังลงไปใต้ดินบ่มีจ้ะ นี่เด้อห้องน้ำน้อยๆจ้ะ ถัดมาตรงข้ามกับห้องน้ำ ตู้นี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ย เปิดให้เบิ่งเนี่ยตู้เสื้อผ้าจ้ะ นี่ มืดบ่ ตู้เสื้อผ้า ขยับมาอีกจักหน่อย ฝั่งโน้นตู้เสื้อผ้าแม่นบ่ตู้ห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็เปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องนอนเด้อเนี่ย เนี่ย จะเป็นห้องนอนจ้ะ ห้องนอนจะมีสองฝั่ง หนึ่งกับสองนอนได้สองคน เห็นบ่จะมีช่องเดินกลางๆตรงนี้ห้องที่นอนก็จะเป็นประมาณสามฟุตจ้ะ สำหรับนอนคนเดียวสามฟุตห้ามนอนสองคนนอนสองคนบ่ได้ <laughs> ข้างบนก็จะเป็นชั้นเก็บของคือกันคือกันเบิด นะ ที่นอนแฟนแล้วก็ที่นอนหนูเนี่ย ที่นอนหนูที่นอนแฟน ทุกหลังจะเป็นแบบนี้คือกันจ้ะแต่ว่าบางหลังอะที่นอนอาจจะเป็นเตียงคู่เตียงคู่ บาง หลังก็จะเป็นเตียงคู่บางหลังจะเป็นเตียงแยกแบบนี้เนาะ จ้านี่จ้ะ อันนี้มายืนตรงหัวเตียงจ้ะถ่ายออกมา นี่แหละจ้ะในอันนี้ในส่วนของตัวรถบ้านจ้ะ ในตัวรถบ่บ่บ่เป็นบ่เป็นรถบ้านใน camping house แต่ว่า เขาเขาจะเอารถตัวรถเก่านะมาทำแล้วก็ทำต่อเติมออกไปจ้ะ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งในส่วน เอ่อในส่วนของ ของตัวบ้านเข้าใจบ่ หนูเว้างงบ่ จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งส่วนอื่นกันต่อเลยจ้ะ จ้านี่เป็นประตูทางเข้าแม่นบ่ เข้ามาห้องแรกก็จะเป็นห้องทีวีจังสีเด้อนี่ หกนิดนึงต้องขอโทษขออภัยเด้อ จะมีทีวีทีวีเครื่องใหญ่เอามาจากบ้าน นี่จ้ะโซฟา แล้วก็ ตู้เก็บของนิดๆน้อยๆมาฟังนี่เนี่ยจ้ะที่ว่าหนูบอกว่าจะเป็นโถขี้โถเงี้ยวเนี่ยจะเอาออกออกจากประตูนี้เด้อประตูนี้แล้วก็เอาโถออกมาแล้วก็ไปทิ่มถังถังขยะเอ้ยถังขยะว่าล่ะโถส้วมใหญ่โถส้วมศูนย์รวมจ้ะ นี่ละจ้าเท่านี้ละจ้ะ โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันอันนั้นที่ว่าประตูเข้าไปในตัวรถบ้านเนาะ ตัวบ้าน อันนี้เป็นประตูหน้าบ้านประตูเข้าออกหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนอกบ้านกันจ้ะ อันนี้ ขยะเดี๋ยวสิเอาไปทิ่มขยะขยะก็จะมีถังใหญ่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำห้องน้ำร่วมจ้ะที่จะเอาไปทิ่มกัน นี่จ้ะ อันนี้หน้าบ้านเด้อนี่ประตู หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้าน มีโต๊ะนั่ง นี่เด้อเราจะพาไปย่างไปเบิ่งข้างบ้านจ้ะ ไปย่างไปกันเลยระวังมือนิดนึง น่ะบริเวณบ้านหนูก็จะมีแค่ ถึงแค่เนี่ยแหละเนี่ย เห็นปะ นี่จ้ะข้างบ้าน ย่างไปเลย อุ้ย ย่างระวังนิดนึงเด้อ นี่จ้ะ ข้างบ้านประตูเอ้ยกุญแจล็อก อุ้ย แฟนหนูล็อกล็อกกุญแจไว้อันนี้จะเป็น จะเป็นหลังบ้านที่ต่อเติมออกมาเป็นห้องเก็บของเนี่ย ห้องเก็บของ เนี่ยจ้ะข้างบ้าน จะเป็นหลังบ้านต่อต่อเติมออกมาเป็นห้องเก็บของแต่ว่ากุญแจเปิดบ่ได้ แฟนหนูล็อก นี่จะเป็นวิว บ้านจ้า นู่นจะเป็นบ้านบ้านหมู่แฟน บ้านของหมู่แฟนที่ว่าหนูไปโกยหิมะออกเทิงหลังคาให้เมื่อวานเนี่ย จ้ะ มีหมู่บ้านเนี่ยไปโกยหิมะมีบ้านหนูแล้วก็บ้านหมู่แฟนหลังนั่นน่ะจ้ะ เมื่อยแต่ก็ม่วนดี เนี่ย ตอนหน้าร้อนหน้า summer ก็จะมาเอาโต๊ะจะมีโต๊ะใหญ่ คล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าจะแต่ว่าจะใหญ่กว่านี้จะก็จะเอามาวางเอามาวางแล้วก็มีเก้าอี้มานั่งแล้วก็จะมีธงมาปัก ช่วง summer คนหลายอยู่ คนเขามาพักผ่อนกันหลายอยู่จ้ะแต่ว่าหน้าหนาวนี่เขาบ่ค่อยมาจะมา จะมาก็ต่อต่อเมื่อคนที่เขามีบ้านบ้านพักอยู่บ้านพักอยู่นี่เขาก็จะมาเอาหิมะออกจากหลังคา เพื่อที่จะบ่ให้หิมะมันเยอะเกินไป เพราะเดี๋ยวหลังคามันสิพัง นี่จ้ะ นี่เด้อพามาเบิ่งบ้านจ้า เดี๋ยวพาย่างออกไปเบิ่งข้างนอก ย่างระวังนิดนึงค่ะมันมื่นมันเป็น ไอแดดมันออก เราหิมะมันละลายเป็นน้ำแข็งเพราะมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็มื่น เมื่อวานนี่มื่นล้มไปสองรอบ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้ที่ว่าหนูพาพาพาเข้าไปเบิ่งในจะมีจะมีโซฟาใหญ่อยู่ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนอยู่ฝั่งทางพุ่นเห็นปะเนี่ยจะเป็นห้องนอน เนี่ยจะเป็นห้องนอนแม่นปะ ห้องนอน ห้องตรงตรงนี้จะเป็น อิหยังวะ ตู้เสื้อผ้าส่วนสองสองประตูเนี่ยจะเป็น เป็นโซฟาโต๊ะนั่งกินข้าว เอ่อออกมานี่ก็จะเป็นโซฟาตรงนี้เนี่ยโซฟาใหญ่ โซฟาใหญ่ เนี่ยบริเวณ เขตบ้านหนูก็จะ มีแค่ตรงนี้แหละเนี่ย ที่ว่า เนี่ยจะมีเนี่ยแค่แค่ตรงนี้ ไปฟังทางพูน ที่จริงอะรถจอดรถก็เลยจอดตรงนี้ได้เพราะว่าเอารถจอดตรงนี้บ่ได้หิมะมันสูงเห็นปะ ปกติเนี่ยจะเอารถจะต้องเอารถมาจอดตรงนี้เนี่ย มองจอดรถบ้านหนู นี่ จ้ะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านอันนี้จะเป็นมองที่ต่อเติมออกมาเฮ็ดเป็นห้องเก็บของนะ ตรงนี้แหละบริเวณบ้านหนูก็จะมีอยู่แค่นั้น แล้วก็โล่งจอดรถตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นห้องนอนเนี่ยเห็นปะ ห้องนอนอันนี้เป็นห้องเก็บของ ทัด ทัดทัด ทัดไปจากห้องเก็บของก็จะเป็นห้องทีวีที่เฮ็ดต่อเติมออกมาจากตัวตัวตัวรถบ้านเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นรถได้เนี่ย จะเป็นตัวรถบ้านรถบ่มีหัว เออ นั่นรถ รถแฟนหนูจอดตรงนั้นปกติจอดจอดบ่ได้เด้อ นี่แหละ หนูเคยถ่ายตอน ไอ้ บรรยากาศหน้าร้อนให้เบิ่งอยู่ทั้งในบ้านนอกบ้าน อยู่ช่วงคลิป โดนแล้วแหละ มีอยู่หลายคลิปอยู่ที่หนูถ่ายลงไป ตอนช่วงที่หนูเปิด YouTube ใหม่ๆอ่ะ เข้าไปกดเบิ่งไล่เบิ่งเอาเด้อ ถ่ายให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยจ้ะ <laughs> ยังเหยียบหิมะ ไปจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไป ไป ฮะไปบ้านลูกชายแฟนคนน้อย ไปนอนอยู่คืนนึงเราก็จะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปจ้า ไปถ่ายบรรยากาศงามๆสวยๆเนาะ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวหรอกจ้ะ ลมบ่มีฝนบ่ตก บ่คือบาลาเกนบาลาเกนฝนตกตกแต่ฝนตกได้ตกดีตกแต่ฝนฝนตกคักตกแน่เขาบอกว่าบาลาเกนฝนตกเป็นเรื่องปกติค่ะ ยิ่งหน้าหนาวนี่ฝนตกทุกมื้อจ้ะบ่ต้องห่วง หน้าหนาวฝนตกทุกมื้อคันมื้อไหนฝนบ่ตกนี่ผิดปกติจ้ะ <laughs> งืดหลาย จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะคันชอบก็กดไลค์นะคะติดตามก็กดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวไทยสาวโคราชเด้อฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากๆจ้า